วันนี้
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าและเพื่อนๆอีกแล้ว
จะ เพื่อน
น้องเลิฟลี่ น้องลิชชี่ น้องไอซ์และน้องพลอย
น้องพลอย วันนี้จะมา
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ไอศครีม
ทำไอศครีมขนมช็อก
แช็อก
ขอดูหน่อย ช็อก โก
ไอ
คิด
ช็อกโก
ช็อกโกคิด
ช็อกโกไอ
ช็อกโกคิดไอซ์โค
ครีม
น
ไอโฟน
อันนี้ก็คือเป็นขนมอะไรนะ
ฉัน ไอแกะทีละคน
เป็นเหมือนไอศครีมใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะไอสัตว์
เดี๋ยวให้เด็กๆมาช่วยกันทำดีไหมคะ
คอย ค่ะ
ลองแกะดูซิมีอะไรในกล่องบ้างนะ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย โอ้
ว้า
แกะได้ไหม
จ๊ะจ๋าจะตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆเยอะแยะเลย
ถอย
แกะได้คนเดียวค่ะ
แกะได้ไหมอ๋อมันมีพลาสติก เทเลย
โอ้ นี่ไง
อย่าเพิ่งแย่งกันค่ะอย่าเพิ่งแย่งกันจะใจซ้อนไปไหนคะ ใจเย็นๆก่อน
นี่ไงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราแกะมาแล้วนะ มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นขนมช็อกโกคิดไอซ์โคนนะคะ เป็นกลิ่นอะไรนะ เมลอน
กับกล้วยกล้วย
กับกลิ่น กล้วยอ่ะละค่ะ อย่าเพิ่งแกะนะ เดี๋ยวดูก่อนจ๊ะจ๋ามาวางตรงนี้ค่ะ ในนี้มีอะไรบ้างนะ
ไอ
โคนไอศครีมใช่ไหมคะ
โคนไอศครีมแกะคนละอัน
อย่าทำ
แจกคนละอันแจกคนละอัน
รุนแรง ถือค่ะลูกถือจิ๋วค่ะ
ขอจิ๋วจิ๋ว
จิ๋วเป็นคนจิ๋วจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วหนูหนูขอ เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาวางก่อนค่ะนี่ค่ะลูกเอา
ไว้อย่างนี้ วาง
โอ้มี5 อันครบพอดีเลย
แต่มันต้องใช้แช่เย็น
พอดี น่ารักจัง
น่ารักจัง
แต่มันช่องแช่ตู้เย็น
ค่ะเอาละต่อไปเราเอาวางเลยก็ได้ค่ะลูกวางไหมไม่ได้เอาทีละอันก็วาง4 อันได้
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะ คว่ำ อ๋ออันนี้ใส่ไอครีม
เดี๋ยวเราจะแกะตรงนี้นะคะ
โอ้ ยขอหน่อยมัน ทำแบบนี้
มันไม่พอ
นี่ไงเอาวางนี่
เอาวางไปเลยน้องพลอยฉันจะวางนี่อีก
ใส่ก็ได้บีบตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเอาเราจะกินแล้วเราเอาบีบลงโคนเลยก็ได้เนาะ
จะบีบแล้วนะ
ของบีบตรงนี้ก็ได้ค่ะบีบใส่โคนเลยก็ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันมีวิธีทำ 2วิธีนะคือจะบีบลงไปนี้เลยก็ได้หรือว่าจะบีบตรงนี้แล้วก็เอาขนมวางอย่างนี้ก็ได้
ไปยาย หนูจะเอาทำ
แบบไหน
เอาแบบนี้
แบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่เอา ทำทีละคนเลย
เรียงกันเป็น
แบ่งกันด้วยนะคะเดี๋ยวมันไม่พอนะ
ทีละคน จะเอาความอย่าเอาความวางไว้ข้างหน้า หนูขอแม่หนูจะสลับสีนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ต้องสลับหรอกเพื่อนเนี่ย
อยากใช้สีเขียว
ก็นี่ไงสีเขียวที่เธออยู่เนี่ย
วางเลยค่ะ
หนูอยากได้สีเขียวอ่ะ
วางไปก่อน แต่มันต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะเนี่ย
หนูอยากได้สีเขียว
เดี๋ยวเอารออีกสักพักเราเล่นก่อนแล้วก็
เดี๋ยวเอามาให้ฉันได้ไหมเดี๋ยวมาให้ฉันนะ
รอได้ยังเหรอ
มาเดี๋ยวกัน
แม่หนูอยากได้สีเขียว
คือฉันนับกล้วยแล้ว
อย่างนี้ก็ได้ยังไงนี่นะเดี๋ยว
มันกาวเนี่ยติดกาวอ่ะ
ติดเลยอ่ะ
แม่หนูจะเอาสีเขียวค่ะ
ใช่
ถือการลงมาสีเขียวมาให้จ๊ะจ๋า
อยากได้สีเขียวกับสีครีม
ของน้องจ๊ะจ๋า แม่บีบตรงนี้ก่อนเนาะ
ถ้าอยากเลือกอันไหนก็เลือกเอาเองเลยนะ
สีเขียวขอสีเขียวขอสีเขียว
เอาสีเขียวไม่ต้องเอาสีเหลืองนะฉันจะเอาสีเหลือง
เอาไป
แบ่งไว้ให้เพื่อนด้วยนะ
ไว้ไม่ต้องเป็นไร
ไม่ชอบ
ฉันจะเอาสีเหลือง
เหลือง
มาแล้วแม่
แล้วก็
พอหนู
เอาวางเลยครับเอาคว่ำลงเลย
เคลียร์ ทางลง
นั่นแหละ ของจ๊ะจ๋าเอาค่ะ
เอาของหนู
นี่เอาลูก บีบเลย บีบเลยลูกบีบใส่รูนี่เลย
ลิชี่อยากได้ลิชี่
ของลิชี่เอาก่อนลิชี่เอาก่อน
มาค่ะมาให้น้องลิชี่ก่อนมาน้องลิชี่
อ้าว
เดี๋ยวต้องบีบตรงปากมันนี้ก่อนนะ
บีบเสร็จแล้วก็มาบีบในนี้
บีบลงในนี้เลยค่ะ
แม่ มันเหลือนิดเดียว
เดี๋ยวค่อยเล่น
ไม่เป็นไรได้อะไรก็ได้
ฉันไม่อยากเล่นหรอก
ลิชี่บีบข้างบนบีบข้างบนลงมา
บีบจากก้นลูกบีบจากก้นลงมา
บีบจากก้นบีบจากก้นลงมา
อย่างนั้นแหละบีบจากก้นลงมา
มันยาสีฟันหรือเปล่า
ค่อยๆ
อย่างนั้นแหละเหมือนยาสีฟันแหละ
เสร็จแล้ว
พอแล้วไหนดูซิ
เอ้ย ทำอะไรดี
เหมือนอุนจิเลยขนมอุนจิเอาละ
ว่าง
วางเราชี้วางได้ไหมวางเองลูกวางไปเลย
มาเองอย่าให้สั่นนะ
จึง เหลือสองคนค่ะ
ดูหน่อยว้าว
ไปทางโน้นเลยลูก
อ้วนกันเลย
เฮ้ยใครจะ
เหลือสองคน กล้วย
เอาลูกอ่ะ
รสกล้วย
น้องไอซ์
อร่อยเอา
เอาผสมกันก็ได้นะเอาไหมมันเหลือนี่มันเหลืออยู่นะ
เดี๋ยว
มันจะพอหรือเปล่าสองคนอ่ะ
เอาหน่อย
เอาหน่อย
เดี๋ยวดู
ขอกินหน่อย
ทุกคน กล้วยอร่อยเลย
อร่อย
บีบให้ดีๆ
โอ้โห หอมมือ เข้าใจปะ ข้าวโพด
เอามา พลอย
มันพูดอีกคนมันพูด
อันที่เหลือกินเลย น้องพลอยเราเล่นสร้างบ้านแต่เราจะอยู่กับ
เดี๋ยวพอแล้ว
จ้าจ๋าจ้า ไว้ ไม่เป็นไร
ขอกินหน่อยเฮ้ยกินทำไม
พอละมา เสร็จแล้วเอามาโชว์ก่อนเอามาโชว์ก่อน
เอาไม่เชื่อ
ขอดูข้างล่างหน่อยขอดูข้างล่าง
หมดละ หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
อร่อยเนาะ
สวยจัง หมดแล้ว
อ่ะ
งั้นขอกินหน่อย
นี่คือขนม
ไอติม
ช็อกโกคิดไอติมไอซ์โคนของเด็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นนะคะ ดูข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ
ดูไหนดูข้างล่างเอ้ยอร่อยอ่ะ
5 อันให้เด็กๆได้เห็นไหม เดี๋ยวเด็กๆไอศครีมของใครนะก็กินนะ
เราใกล้ๆเธอ
เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะในระหว่างที่เรารอแช่ตู้เย็น เด็กๆสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นวันนี้
คณะประกอบ
ขอลาไปก่อนได้ไหม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ